มาครับบริการทุกระดับประทับใจมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีส่งรถ Suzuki Swift จี แอล นะครับสีดำนะครับสวยงามครับ นี่ทีมคุณนุชครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับใครสนใจรถนะครับเราบริการทุกระดับประทับใจมีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านนะครับโทรติดต่อสอบถามได้เลยก็พาชมรอบคันรถก่อนนะครับ นะติดกันศาสตร์เรียบร้อยนะครับคันนี้สวยงามนะพาชมรอบรถนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น Suzuki Swift จี แอล นะครับราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ติดสเกิร์ตเรียบร้อยนะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยแต่งหล่อแต่งหล่อนะครับ นะพาชมนะครับนี่ชุดนี้เป็นชุดแต่ง limited นะครับเก้าชิ้นนะครับเป็นชุด limited ของนวกรุ๊ปนะครับจะมีเฉพาะที่โชว์รูมเราเท่านั้นนะครับก็สนใจก็ติดต่อได้อ่าชุดนี้แต่งหล่อๆนะครับ พาชมนะพาชมรอบคันอ่าแล้วก็ดูภายในภายในนี่เปิดประตูเลยพนม อ่าเปิดป้าบเขาให้นี่ดูนะครับอันนี้เปลี่ยนอะไรบ้าง นี่มีเบาะหนังครับวันคันนี้เปลี่ยนเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเย็บด้ายแดงนะครับเข้ากับรถเลยนะครับเข้ากับรถทุกสีนะครับสีดำเย็บด้ายแดงนี่เฮ้มีจอ Android ด้วยจอ Android จอ Android นะ ต้องเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับดูหนังฟังเพลงดู Google Map ได้นะครับใครสนใจก็ได้เลยโทรติดต่อสอบถามคุณนุชได้เลยนะครับนี่พาดูนะครับ ด้านหลังอีกทีนึงนี่มันหล่อยังไงนะครับเข้ามานั่งด้านหลังนี่กว้างขวางมากนี่เบาะหนังของเรานะครับ ครบชุดเลยนี่ดูตากล้องตากล้องเราหล่อไม่เผาไอคนนี้พ่อหนุ่ม <laughs> พาดูรอบคันนะครับแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามคุณนุชได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับบริการทุกระดับประทับใจอยากได้โปรไหนโทร สอบถามคุณนุชได้เลยนะครับนี่มาแล้วแต่งรถเรียบร้อยแล้วก็พานะพามา ดูวิธีขึ้นรถสไลด์นะครับ รถสไลด์ก็มารับที่โชว์รูมนะครับเวลาเจ้าหน้าที่มาถึงเขาก็จะทำการนี่ ยึดล้อก่อนนี่แล้วมีสาย belt ล็อกทั้งสี่ล้อเลยนะครับปลอดภัยครับเราบริการ แบบปลอดภัยอ่าส่งถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับเหนือสุดหรือใต้สุดเราบริการส่งถึงหน้าบ้านอ่าไฟแนนซ์ก็ผ่านง่าย Suzuki เป็นอะไรที่ผ่านง่ายนะโดยเฉพาะ เอ่อเรานะเรามีประสบการณ์การขายรถมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเคสถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงยังไงนะได้ออกรถนะมีรถใช้แน่นอน นะติดต่อคุณนุชได้เลยนี่เราสไลด์ขึ้นมาแล้ว นะครับใช้เวลาไม่นานครับสไลด์รถนะครับแล้วก็ไปส่งนะครับลูกค้าสามารถบอกได้เลยมีเลิกกี่โมงนะรถเรา ส่งถึงหน้าบ้านเป๊ะๆอ่าเวลาเราเป๊ะๆนะออกเดินทางได้ครับ นี่ครับแล้วก็ขับออก จากโชว์รูมนะครับแล้วก็ รอรับที่บ้านได้เลย สนใจอย่าลืมนะครับ ติดต่อคุณนุชได้เลย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Suzuki Way of Life.